ในในการเดินทางมาตรวจเยี่ยมเมืองสุพรรณในเรื่องของ Safety Zone นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับครับ วันนี้ก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนะครับในพื้นที่ของตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็เป็นพื้นที่ของของเมืองนะฮะของสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรีนะครับนะในเรื่องของการดำเนินการตามโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ นะครับนะซึ่งเป็นนโยบายหลักของท่านผบตรนะครับในการนำนโยบายเชิง ป้องกันนะนำงานปราบปรามนะครับก็ต้องเรียกว่า ในเรื่อง Smart Safety Zone นะครับจะประกอบไปด้วยลักษณะทางกายภาพสิ่งสำคัญก็คือกล้องวงจรปิดนะระบบกล้อง เอ ไอ ทั้งหมดนะครับวันนี้จะเห็นได้ชัดเจนนะครับความก้าวหน้านะครับนะของสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรีก็คือกล้องวงจรปิดที่มีถึง หลายร้อยตัวนะครับมีถึงสี่ร้อยกว่าตัวนะครับนะในพื้นที่กล้องวงจรปิดทั้งหมดเนี่ยจะเป็นพื้นที่ หลักๆก็คือย่านใจกลางเมืองนะจุด สำคัญก็คือจุดพื้นที่เสี่ยงจุดเสี่ยงนะวันนี้การทำพื้นที่นะครับนะนอกจากกล้องวงจรปิดกล้อง ซี ซี ที วี และ เอ ไอ แล้วนะที่จะมีการเพิ่มเติมนะครับนะก็คือท่านผู้กำกับท่านผู้การเนี่ย ยังได้ทำ พื้นที่ ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงคำว่าพื้นที่เสี่ยงหมายถึงว่าพื้นที่ที่มีแสงสว่างไม่มีนะครับพื้นที่รกร้างนะครับให้เป็นพื้นที่ไม่เสี่ยงก็คือติดตั้ง ติดตั้งไฟส่องสว่างนะครับนะแล้วก็ตัดหญ้านะครับนะเพราะฉะนั้นการ ปิดพื้นที่เสี่ยงเหล่านี้ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับก็ทำให้ประชาชนเนี่ย มีความเชื่อมั่นนะไม่หวั่นไหวไม่อ่อนไหว ต้องเข้าใจนะฮะว่าความรู้สึกของประชาชนเนี่ยเวลาประชาชนเดินผ่านนะครับ ในพื้นที่ต่างๆเช่นโรงหนังเก่านะครับบ้านรกร้างมี ไฟมืดนะครับเหล่านี้ประชาชนก็จะเกิดความรู้สึกที่หวาดกลัวนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ในพื้นที่ Smart Safety Zone เนี่ยพื้นที่เหล่านี้จะต้องไม่มีนะครับนะหญ้าต้องไม่รกนะครับนะแสงไฟสว่างต้องมีทุกจุดนะครับวันนี้เท่าที่ดูนะครับรวมถึงกล้อง ซี ซี ที วี ระบบกล้อง ซี ซี ที วี ของตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีมีความพร้อมสูงนะครับนะก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่า ประชาชนจะได้รับการดูแลอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความมั่นใจได้นะครับในพื้นที่ของเมืองสุพรรณบุรีนะครับจากการลงพื้นที่ของผมในวันนี้นะครับนะ